ของพระเจ้านะครับ ในเช้าวันนี้เราอยู่ที่ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเก้า วันนี้หัวข้อก็คือ ทำต่อคนอื่นอย่างไร คนอื่นก็จะทำต่อเราอย่างนั้นนะครับ เมื่อยาโคบเดินทางไปถึงบ้านของลาบันผู้เป็นลุงแล้วผู้เป็นลุงแล้วเนี่ยนะครับ มีเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ และพระเจ้าทรงแทรกแซงอย่างไร เรามาดูด้วยกันครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ อ่านร่วมกันวันละบทแล้วก็ใคร่ครวญศึกษาแล้วก็นำไปใช้ร่วมกัน พี่น้องครับชีวิตของเราก็จะสูงขึ้นทางเดียวชีวิตของเราก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับ พระธรรม ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ข้อที่หนึ่ง ยาโคบเดินทางมาถึงดินแดนของชาวตะวันออก เมื่อเขามองไปก็เห็นบ่อน้ำบ่อหนึ่งในทุ่งนา มีฝูงแพะแกะสะขออภัยสามฝูง นอนอยู่ข้างบ่อนั้น เพราะคนเลี้ยงแกะเคยตักน้ำจากบ่อนั้น ให้ฝูง แพะแกะกิน มีหินใหญ่ปิดปากบ่อ เมื่อฝูงแพะแกะมาพร้อม กันที่นั่นแล้ว คนเลี้ยงแกะก็กลิ้งหินออกจากปากบ่อตักน้ำให้ฝูงแพะแกะกิน แล้วเอาหินปิดปากบ่อนั้นเสียดังเดิม ยาโคบถามเขาว่า พี่น้องเอ๋ย ท่านมาจากไหน พวกเขาตอบว่าเรามาจากฮาราน ยาโคบจึงถามเขาว่า ท่านรู้จักลาบันบุตร ชายนาโฮหรือไม่ เขาตอบว่ารู้จัก ยาโคบถามพวกเขาว่าลาบันสบายดีหรือ เขาตอบว่าสบายดี นั่นแน่ราเชลบุตรสาวของเขากำลังมาพร้อมกับฝูงแพะแกะ ยาโคบจึงว่า เวลานี้ยังวันอยู่มาก ยังไม่มีขอไปยังไม่ถึงเวลาที่จะให้ฝูงแพะแกะมารวมกัน จงเอาน้ำให้แพะแกะเหล่านี้กินแล้วให้ไปกินหญ้าอีก แต่พวกเขาตอบว่าไม่ได้จนกว่าแพะแกะทุกๆฝูงจะมารวมกันและให้กลิ้งหินออกจากปากบ่อ ก่อน แล้วเราจึงจะเอาน้ำให้ฝูงแพะแกะกิน เมื่อยาโคบกำลังพูดอยู่กับเขา ราเชลก็มาถึงพร้อมกับฝูงแพะแกะของบิดา เพราะเธอเป็นผู้เลี้ยงพวกมัน เมื่อยาโคบและเห็นขออภัย เมื่อยาโคบแลเห็นราเชลบุตรีของลาบัน พี่ชายมารดาของเขา และฝูงแพะแกะของลาบันพี่ชายมารดาของเขาก็เข้าไปใกล้กลิ้งหินออกจากปากบ่อน้ำเอาน้ำให้ฝูงแพะแกะของลาบันพี่ชายมารดาของเขากิน ยาโคบจูบราเชลแล้วร้องไห้เสียงดัง ยาโคบบอกราเชลว่าเขาเป็นญาติของบิดาเธอ และเป็นบุตรชายของนางเรเบคา เธอก็วิ่งไปบอกบิดาของเธอ เมื่อลาบันได้ยินข่าวถึงยาโคบบุตรน้องสาวของเขา ก็วิ่งไปพบและกอดจูบยาโคบ พามาบ้านยาโคบก็เล่าเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดให้ลาบันฟัง ลาบันจึงพูดกับเขาว่าเจ้าเป็นเลือดเนื้อของเราแท้ๆ ยาโคบก็พักอยู่กับเขาเดือนหนึ่งพี่น้องครับการเดินทางของยาโคบซึ่งเป็นระยะทางยาวไกลมากนะครับในที่สุดก็ไปถึงบ้านของลุงของเขานะครับ แล้วก็พบกับลุงแล้วก็ลูกสาวของลุงพี่น้องครับขอพระเจ้าทรงนำเราเนาะในการดำเนินชีวิตของเรา พระเจ้าทรงอยู่ด้วยแล้วก็พระองค์ทรงนำและพระองค์ประสงค์ให้เราอยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์เสมอนะครับ ในเวลานี้นะครับเราจะมาอ่านกันต่อนะเมื่อไปถึงบ้านของลาบันแล้วเนี่ยยาโคบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ ข้อที่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับ แล้วลาบันพูดกับยาโคบว่า เพราะเจ้าเป็นญาติของเราจึงไม่ควรที่เจ้าจะทำงานให้เราเปล่าๆ เจ้าจะเรียกค่าจ้างเท่าไหร่จงบอกมาเถิด ลาบันมีบุตรีสองคนพี่สาวชื่อเลอากับน้องสาวชื่อราเชล เลอานั้นตาเศร้าแต่ราเชลนั้นรูปร่างสวยและงามน่าดู ยาโคบก็รักราเชล เขาบอกลาบันว่าฉันจะรับใช้ท่านเจ็ดปีเพื่อให้ราเชลลูกสาวคนเล็กของท่าน รับใช้เจ็ดปีเพื่อได้ราเชลลูกสาวคนเล็กของท่าน ลาบันจึงว่าให้เรายกบุตรีให้เจ้านั้นดีกว่าจะยกให้ชายอื่น จงอยู่กับเราเถิด ยาโคบก็รับใช้อยู่เจ็ดปีเพื่อได้ราเชล เห็นเป็นเหมือนน้อยวันเพราะเขารักเธอ ยาโคบบอกลุงว่าเวลาที่กำหนดไว้ก็ครบแล้ว ขอให้ภรรยาฉันเถอะ ฉันจะเข้าไปหาเธอ ลาบันจึงเชิญชาวบ้านมาพร้อมกันแล้วจัดงานเลี้ยงนะครับก็การอยู่กับคุณลุง เจ็ดปีถึงเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่เป็นเป็นระยะเวลาที่ รวดเร็วเป็นเหมือนกับน้อยวัน นะครับเมื่อเราอยู่อย่างมีเป้าหมายเราอยู่อย่างมี ความหวังเนี่ยเวลาที่ผ่านไปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเวลาที่รวดเร็วมากเลยนะครับฉะนั้นขอพระเจ้านำเราในชีวิตของเราที่ดำเนินในแต่ละวันขอให้เรามีชีวิตที่มีความหวังแล้วก็ มี ความปรารถนา ครับขออภัยด้วยครับพี่น้องครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินแล้วนะ สักครู่นะครับ ครับขออภัยในความไม่สะดวกครับพี่น้องครับกลับมา ที่พระคำของพระเจ้ากันต่อนะครับเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างมีความหวัง ในแต่ละวันเนี่ยเหมือนน้อยวันมากนะครับพี่น้องครับเรามีแผนมีเป้าหมายมีนิมิตตามที่พระเจ้าประสงค์ให้เราเป็นไปฉะนั้นเราดำเนินชีวิตอย่างมีความหวังและมีเป้าหมาย นะครับทุกวันเนี่ย เรา มีนิมิตมีเป้าหมายเพื่อที่จะประกาศแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวของพระองค์ เราต้องการที่จะเห็นการสร้างสาวกเกิดขึ้นในคริสตจักรเราต้องการเห็นคริสตจักรเพิ่มขึ้นเราต้องการเห็นผู้คนมากมายมารู้จักกับพระเยซูฉะนั้นการดำเนินชีวิตอย่างมีความหวังแล้วก็มีเป้าหมายแบบนี้เหมือนกับแต่ละวันเนี่ยมันไปอย่างรวดเร็วแต่ละอาทิตย์ไปอย่างรวดเร็วแต่ละปีไปอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้มาถึงเดือนกันยายนแล้วนะครับไปเร็วมากนะครับพี่น้องครับเมื่อเราใช้ชีวิตอย่างมีความหวังเนี่ยเวลาจะถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างคุ้มค่ามากๆเลยแล้วก็เราจะไม่เบื่อกับชีวิตเราจะไม่รู้สึก เอ่อ เป็นชีวิตที่ ไม่มีรสชาติเลยเป็นชีวิตที่จืดชืดนะแต่เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นแล้วก็เป็นเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเอเมนไหมครับขอพระเจ้านำเราเนาะขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราพี่น้องเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างมีความหวังและในที่สุดเวลาเจ็ดปีก็มาถึงแล้วก็ยาโคบก็ได้ไปบอกกับลุงว่าขอให้ มอบลูกสาวนะที่ ได้ตกลงกันไว้เนี่ยนะมาแล้วก็เขาก็จะได้ เข้าไปหาเธอนะครับลาบันผู้เป็นลุงก็เชิญ ชาวบ้านแล้วก็มาที่บ้านแล้วก็จัดงานเลี้ยงใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับเรื่องราวต่างๆที่บันทึกเนี่ยมาหลายพันปีแล้วนะครับแต่เป็นสิ่งที่เราก็พบเห็นในปัจจุบันนี้คือเมื่อถึงเวลาที่จะมีงานแต่งงานก็ ผู้ปกครองพ่อแม่ก็จะเชิญญาติพี่น้องมา เพื่อที่จะ บอกเฉลิมฉลองหรือให้ได้รู้ว่าเออ ลูกมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยนะครับเนาะดังนั้นการที่ คนหนึ่งจะเริ่มต้นชีวิตคู่นะกับคนหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราเห็นแบบอย่างในพระคำของพระเจ้าคือการ ประกาศแล้วก็บอกให้กับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ชาวบ้านรู้นะครับเราก็เห็นถึงวิธีการของยาโคบที่ได้ ทำงานเพื่อที่จะ มีภรรยาแล้วก็แต่งงานนะครับเขาก็ไม่ได้ ทำโดยที่ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ รับรู้นะครับดังนั้นลูกหลานของพี่น้องคริสเตียนแล้วก็ทุกคนนะครับ เอ่อเรามีแบบอย่างเราก็ต้องทำตามแบบอย่างที่ ที่อยู่ในพระคำของพระเจ้านะครับเรามาอ่านกันต่อข้อที่ยี่สิบสามเมื่อเวลาค่ำลาบันก็พาเลอา บุตรีมามอบให้แก่ยาโคบและยาโคบก็เข้าไปหาเธอลาบันยกสินปาสาวใช้ของเขาให้เป็นสาวใช้ของเลอาพอรุ่งขึ้นยาโคบก็เห็นว่าเป็นเลอาจึงกล่าวแก่ลาบันว่าทำไมลุงทำกับฉันเช่นนี้ฉันรับใช้ลุงเพื่อได้ราเชลไม่ใช่หรือทำไมลุงจึงล่อลวงฉันเล่าพี่น้องครับ ยาโคบก็โกรธมากนะครับที่ลุงไม่ได้เอาราเชลเนี่ย ยกราเชลเนี่ยให้กับ เขานะครับแต่เอาเลอาซึ่งเป็นพี่สาวของราเชลเนี่ยยกให้กับเขานะครับเขาก็โกรธมากยาโคบโกรธเมื่อรู้ว่าลาบันเนี่ยหลอกเขาตอนนี้คนที่เคยหลอกเอซาวยาโคบเคยหลอกเอซาว ก็ถูกหลอก นะเสียเองนะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่ จะมีอารมณ์เกิดขึ้น เมื่อโดนหลอกนะครับพี่น้องขอพระเจ้านำเรานะในเรื่องของการ คือเมื่อชีวิตของเราเนี่ยทำต่อคนรอบข้างอย่างไรเนี่ยเราก็จะเจอกับคนที่จะทำต่อเราแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นคนเหลี่ยมเยอะก็จะเจอกับคนเหลี่ยมมากถ้าเจอคนที่เป็นคนที่ดีเราก็จะเจอกับคนดีๆนะครับดังนั้นยาโคบที่จริงๆแล้วยาโคบก็ ไม่ได้ เป็นการคนวางแผนหรือที่จะต้องการหลอก นะแต่ผู้เป็นแม่ก็ วางแผนอะไรต่างๆแล้วก็ยาโคบก็เลย ทำตามที่แม่เขาได้วางแผนแล้วก็หลอกพี่ชายของเขาหลอกพ่อของเขานะพี่น้องครับขอพระเจ้านำเรานั้นเรากำลังอยู่ใน สถานการณ์หรือมีหลายๆคนในชีวิตที่รอบข้างชีวิตของเราเนี่ยมีผลต่อชีวิตของเราขอพระเจ้านำเรานะที่เราจะดำเนินชีวิตอย่าง ดีแล้วก็ถูกต้องที่สุดตามแผนการและพระประสงค์ของพระองค์เพราะไม่ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะเจอกับความยากลำบากความยุ่งยากมากขึ้นมากขึ้นในเวลานี้เนี่ยยาโคบก็มาถึงบ้านของลาบันก็เจอกับลาบันที่หลอกเขาเขาก็รู้สึกไม่พอใจนะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่ เมื่อเราถูกกระทำเนี่ยก็จะเกิดความไม่พอใจแล้วก็ความโกรธแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะควบคุมความโกรธและความไม่พอใจนั้นโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์การทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้าเอเมนนะครับขอพระเจ้านำเราเนาะในเวลานี้ยาโคบก็เจอกับอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับที่เอซาวนะได้เจอนะครับเขาก็ไม่พอใจแล้วก็ทีนี้ข้อที่ยี่สิบหก ลาบันจึงตอบว่าในถิ่นของเราไม่มีธรรมเนียมที่จะยกน้องสาวให้ก่อนพี่หัวปี ขอให้ครบเจ็ดวันของหญิงนั้นก่อนแล้วเราจะยกคนนั้นให้ด้วยเพื่อตอบแทนที่เจ้าจะรับใช้ลุงอีกเจ็ดปีพี่น้องครับ ยาโคบจะต้อง รออีกเจ็ดวันแล้วก็ได้ราเชลแล้วก็จะต้องรับใช้อีกเจ็ดปีก็คือ ต้องอยู่ต้องต้องทำงานต่อเขายังไม่มีอิสรภาพที่จะออกมาเป็นครอบครัวของตัวเอง พี่น้องครับในเรื่องนี้แท้จริงๆแล้วลาบานก็สามารถที่จะบอกกับ ยาโคบตั้งแต่แรกเลยว่า ในธรรมเนียมนี้ก็คือ รู้ว่ายาโคบเนี่ยชอบราเชลแต่ว่าราเชลมีพี่สาว ยาโคบก็ลาบันก็สามารถที่จะบอกได้ตั้งแต่แรกแต่ ลาบันก็ต้องการที่จะ หลอกหรือวางแผน เพื่อที่จะให้ ยาโคบเนี่ยทำงานกับเขานานๆอยู่กับเขานานๆทำประโยชน์เพื่อธุรกิจเพื่อการเลี้ยงสัตว์เพื่อปศุสัตว์เนี่ยได้นานๆนะครับนะ เป็นธรรมเนียมในสมัยนั้นที่ผู้ชายจะมอบสินสอดหรือทรัพย์สิน นะมีค่าแก่ครอบครัว ของว่าที่ภรรยาเพื่อตอบแทนสิ่งที่ครอบครัวนั้นต้องสูญเสียบุตรสาวไปนะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็น แบบอย่างนะที่สืบทอดกันมาเวลานี้เราก็เห็นถึงผู้ชายที่ไปสู่ขอผู้หญิงก็จะต้องให้สินสอดหรือให้สิ่งที่มีค่าแต่ในเวลานั้นเนี่ยเขาใช้การทำงานเนี่ยนะเป็น สิ่งตอบแทนให้กับลุงนะเจ็ดปีนะแล้วก็ ต่ออีกเจ็ดปีทั้งหมดสิบสี่ปีนะครับ แล้วก็มีธรรมเนียมว่า ลูกสาวคนโตจะต้องแต่งงานก่อนก็คือน้องสาวจะแต่งงานก็ต่อเมื่อ พี่สาวนั้นได้ แต่งงานแล้วนะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถจะแต่งงานได้นะครับ ข้อที่ยี่สิบแปดยาโคบก็ยอมและรอจนครบเจ็ดวันของนางแล้วลาบันก็ยกราเชลบุตรีให้เป็นภรรยา พี่น้องครับ เรา จะต้องใช้เวลานะครับในการรอคอยจนถึง จนจนถึงเวลาที่กำหนดหลายครั้งเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมัน เป็นเป็นการรอที่คุ้มค่าไหมเป็นการรอที่ ต้องจ่ายราคาเนี่ยคุ้มกับการที่จะได้มาไหมขอพระเจ้านำเรานะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา กระทำมีระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราอยู่แล้วขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังจนกว่าเราจะไปถึงเป้าหมายถึงแม้แม้ว่าจะต้องใช้เวลา นะครับ ขอพระเจ้านำเราเรามาอ่านกันต่อนะครับข้อที่ยี่สิบเก้าลาบันยกบินฮาสาวใช้ของเขา ให้เป็นสาวใช้ของราเชล ยาโคบก็เข้าไปหาราเชลด้วยเขารักราเชลมากกว่าเลอาเขาจึงรับใช้ลาบันต่อไปอีกเจ็ดปี นะครับ แม้ยาโคบจะถูกลาบันหลอกแต่เขาก็ยังคงทำ ในส่วนที่เขาต้องทำ นะ จะจะต้องรับผิดชอบ นะ แต่ก็มีเรื่องอื่นที่เข้ามา ที่ที่เขายังต้องคิด นอกจากความเจ็บใจเขาต้องคิดถึงราเชลรวมทั้งแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขา พี่น้องครับเมื่อเรา ถูกคนอื่นกระทำต่อชีวิตของเรา เราก็ควรทำตามข้อตกลง ที่ ที่เรามีส่วน ที่เราจะต้องรับผิดชอบ เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายแผนการของพระเจ้า ไปถึงเส้นชัยให้ได้นะครับ เราจะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่า ไม่เป็นที่ถูกใจของเราไม่เป็นที่พอใจของเราแต่เราจะต้องยืนยันแล้วก็ก้าวเดินต่อไปข้อที่สามสิบเอ็ดพระยาเวห์ทรงเห็นว่ายาโคบไม่รักเลอาจึงทรงให้เลอาตั้งครรภ์และราเชลนั้นเป็นหมันนะครับพระเจ้าทรงแทรกแซง ชีวิต ของคนที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่จะให้ ชีวิตของเขาเนี่ยเป็นไปตามที่พระองค์ประสงค์เสมอนะครับถึงแม้ว่า รายาโคบลาบันแล้วก็ผู้คน เราที่เราเห็นอยู่นะครับพยายามจะใช้วิธีการของมนุษย์พยายามที่จะใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถของตัวเองแต่พระเจ้าเข้ามาแทรกแซงเสมอเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์พี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การเมืองสถานการณ์โลกเรือนนี้อยู่ในการควบคุมของพระเจ้าเอเมนนะครับ อยู่ในการทรงนำของพระองค์เราไม่ต้องไป คิดแล้วก็ไปเครียดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ต้องไปเครียดกับการเมืองไม่ต้องไปเครียดกับ เศรษฐกิจอะไรมากมายนะครับเราทำในส่วนของเราอดทนแล้วก็ก้าวเดินในส่วนของเราและทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแผนและพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์เข้ามาแทรกแซง ชีวิตครอบครัวของยาโคบนะพระองค์ทรงให้เลอานะตั้งครรภ์แต่ราเชลนั้นเป็นหมัน ข้อที่สามสิบสองนางเลอาก็ตั้งครรภ์คลอดบุตรเป็นชายและตั้งชื่อว่ารูเบน ด้วยนางว่าเพราะพระยาเวห์ ทอดพระเนตรความทุกข์ใจของฉันเพราะเดี๋ยวนี้สามีรักฉัน นะครับ พระเจ้าต้องการที่จะให้ยาโคบรับผิดชอบ นะรัก ภรรยาของเขานะ ข้อที่สามสิบสามนางเลอาตั้งครรภ์อีกและคลอดบุตรชายคนหนึ่งและว่าเพราะพระยาเวห์ทรงได้ยินว่าฉันไม่เป็นที่รักพระองค์จึงประทานบุตรชายคนนี้ให้แก่ฉันด้วย นางตั้งชื่อว่าซิเมโอน นางตั้งครรภ์และมีบุตรชายอีกคนหนึ่งนางกล่าวว่าครั้งนี้สามีจะสนิทสนมกับฉันเพราะฉันมีบุตรชายกับเขาสามคนแล้วเหตุนี้จึงตั้งชื่อเขาว่าเลวี นางตั้งครรภ์และมีบุตรชายอีกคนหนึ่งนางกล่าวว่าครั้งนี้ฉันจะสรรเสริญพระยาเวห์เหตุนี้นางจึงตั้งชื่อเขาว่ายูดาห์แล้วนางก็หยุดมีครรภ์นะ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงแทรกแซงแล้วก็ให้เลอาเนี่ยมีลูกนะคนแล้วคนเล่านะสี่คน แล้วก็หยุดตั้งครรภ์ พระเจ้าให้ราเชลเนี่ยเป็นหมันราเชลไม่ได้มีลูกเลยนะครับพระเจ้าทรงครอบทรงแทรกแซงในชีวิตของเขาเพื่อที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในแผนการของพระองค์แล้วก็การตั้งชื่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นบทเรียนนะปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่มักจะตั้งชื่อลูกให้ฟังดูดีหรือให้ความรู้สึกที่ดีแต่ในพันธสัญญาเดิมพ่อแม่มักจะตั้งชื่อให้สะท้อนถึงสถานการณ์ตอนที่ลูกเกิดนะครับบางครั้งพ่อแม่ก็ คาดว่าชีวิตลูกจะเป็นไปตามความหมายของชื่อที่พวกเขาตั้งและจะ ย้อนกลับไปดูว่าชีวิตของลูกเติบโต มาสมกับชื่อของเขาหรือไม่นะครับพี่น้องครับบางคนก็มีความเชื่อว่า ตั้งชื่อยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นแต่แต่ในพระคำของพระเจ้าเราเห็นว่าการตั้งชื่อลูกนั้นเป็นไปอย่างสถานการณ์ในเวลานั้นเนี่ยที่เขาเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็เขาจะตั้งชื่อของเขาเป็นเป็นแบบนั้นนะแต่พระเจ้าทรง ช่วยนะพระองค์ทรงนำเนาะ พระองค์ทรง ประสงค์ที่จะ ให้ชีวิตที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ มากกว่าชื่อนะชื่อที่ถูกเรียกตามมาเนี่ยเป็น เป็นเป็นชื่อชื่อเล่นหรือชื่อที่ สะท้อนถึงบุคลิกภาพของคนคนนั้นนะครับนะที่ ชื่อโยเซฟนี่นะ ที่ตอนตอนหลังก็ถูกเรียกว่าบารานาบัส เพราะว่าโยเซฟเป็นคนที่หนุนใจคนอื่น เขาก็เลยเรียกว่าบารานาบัสเพราะว่าบารานาบัสหมายความว่าเป็นผู้หนุนน้ำใจ นะแล้วก็ยาโคบนี่พระเจ้าก็ เปลี่ยนชื่อจากยาโคบซึ่งหมายถึงการหลอกลวงเนี่ยเป็น อิสราเอลคือเป็นผู้ที่ถวายเกียรติพระเจ้าปล้ำสู้กับพระเจ้าให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้ามาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับมาถึงชีวิตของเราเรื่องนี้พระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านแต่เราสะท้อนมาถึงความชีวิตของเราเองว่าการกระทำของเราต่อคนรอบข้างเนี่ยเป็นอย่างไร เราได้เห็น บทเรียนแบบอย่างชีวิตของยาโคบเขาหลอกเอซาวหลอกพ่อแล้วก็มาถึงบ้านของลุงก็เจอลุงเนี่ยหลอกเขา พี่น้องครับชีวิตของเราในวันนี้เราการการกระทำของเราเป็นอย่างไร การกระทำของเราต่อคนคนรอบข้างเป็นอย่างไรบ้างเพราะจะมีผล ถ้าเรากระทำดีต่อคนรอบข้างคนอื่นๆก็จะกระทำดีต่อเราไม่เพียงแค่เราทำดีต่อนายกและนายกจะทำดีต่อเราแต่คนรอบข้างคนอื่นเขาก็จะทำดีต่อเราด้วยแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ชั่วในสิ่งที่ไม่ดี ต่อใครสักคนหนึ่งคนรอบข้างและคนอื่นก็จะรู้สึกไม่ดีต่อเราแล้วก็จะกระทำต่อเราในสิ่งทางไม่ดีด้วยเช่นเดียวกันนี่คือเป็นความจริงนะครับ เนาะข้อที่สองนะจะทำอย่างไรให้คนรอบข้างปฏิบัติดีกับเรา พระคำของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ตรัสว่า จงปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนอย่างที่ ผู้ ที่เราต้องการให้ผู้เนี่ยปฏิบัติต่อเรา เราทำดีต่อคนรอบข้างเราเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างเราเป็นผู้ที่จะทำสิ่งที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ว่าสถานการณ์คนรอบข้างจะกระทำต่อเราไม่ดีอย่างไรเราจะทำดีต่อเขาเพราะวันหนึ่งพระเจ้าจะเข้ามาแทรกแซงพระองค์จะเข้ามาควบคุมสถานการณ์และพระองค์จะนำเราให้เป็นไปตามที่พระองค์ประสงค์บรรลุเป้าหมายตามที่พระองค์ต้องการให้เราเกิดผลอย่างแน่นอนฉะนั้นขอพระเจ้านำเรานะครับเราจะแบ่งปันและหนุนใจคนรอบข้างให้ปฏิบัติต่อกันและกันได้อย่างไรพี่น้องครับชีวิตของเราจะเป็นคนหนึ่งที่ ทำให้สังคมคนรอบข้างเนี่ยทำดีต่อกันและกัน นะทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ดีงามต่อกันและกัน ขอพระเจ้านำเรานะครับเราไม่สามารถที่จะทำดีต่อคนรอบข้างต่อคนอื่นต่อ ทุกช่วงทุกเวลานะที่เราจะทำดีได้ด้วยกำลังอัน จำกัดของเราเอง และเราต้องพึ่งกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราที่เราจะทำดีต่อคนในครอบครัวคนในชุมชนคนในหมู่บ้านคนในที่ทำงานในทุกคนที่เราพบเราเจอเราจะทำดีต่อเขาได้โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเราเพราะเรามีข้อจำกัด เรามีอารมณ์ความรู้สึกถูกไหมครับเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ แต่เมื่อเราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราสามารถที่จะควบคุมได้ เอเมนและเราใช้เวลาในอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเชื่ออยู่ด้วยกับเรา ที่พระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงที่เราจะทำดีต่อคนรอบข้างต่อคนอื่นคนในครอบครัวทุกคนได้อย่างสม่ำเสมอตลอดเวลาพระองค์เจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้ กับเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป